ออร์กานิคุเจนทรัลแฮร์สเปรย์สเปรย์แอลกอฮอล์ทำความสะอาดแบบไม่ต้องล้างออก สามารถยับยั้งเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ อยู่กับเล็กซี่ขยี้ดารามายา ชาแนลกับรายการโชโชโชเมามันไม่ฟันธงค่ะ วันนี้นะคุณผู้ชมคะเล็กซี่จะมีเรื่องราวสกู๊ปเด็ดสกู๊ปดังกับประเด็นร้อนๆนะของดารานักแสดงช่องเจ็ดสี ออกไปเป็นนักแสดงอิสระหลากหลายคนแล้ว วันนี้เราจะมาฉีกกฎกันฉีกกรอบการเล่นละครนะคะเป็นการเล่นแบบใหม่เล่นแรงแล้วปังขนาดไหน มาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะว่านักแสดงที่ออกจากทางช่องเจ็ดสีไปแล้ว แต่ละคนฝีไม้ลายมือเนี่ยเป็นอย่างไร แต่พอออกจากช่องปุ๊บเนี่ยนะ ต้องมารับบทแรงทุกคนเลยหรือไม่ รวมไปถึงค่ะ ดาราแต่ละคนจะพิสูจน์ฝีไม้ลายมือด้วยบท ตบ ไปจิกหัวหรือแรงเสมอไปหรือไม่นะครับ มาเริ่มกันที่นุ่นวรนุชค่ะเธอหลังจากที่หมดสัญญากับทางช่องเจ็ดสี มาร่วมงานกับทางช่องสามพระรามสี่นะ กับละครเรื่องทองเนื้อเก้ารับบทลำยอง พูดไปเนี่ยนะ เป็นการพิสูจน์ฝีมือของนุ่นวรนุชเป็นอย่างมากเพราะบทลำยองนี้ปกตินุ่นวรนุชอยู่ช่องเจ็ดไม่ค่อยได้เล่นบทอะไรพิสูจน์ฝีมือแรงๆแบบนี้ พอมาช่องสามเล่นแบบเปรี้ยงปร้างเลยค่ะกระแสพูดถึงเยอะมากๆ หลายๆคนบอกนี่แหละ คือนางเอกตัวจริง ฝีมือคมในฝักจริงๆ จนสถาบันต่างๆนะ มีการเสนอชื่อนุ่นวรนุชเข้ารับรางวัล ในการการันตีเรื่องของฝีไม้ลายมือ นอกจากทองเนื้อเก้าแล้วหลังจากนั้นค่ะ นุ่นวรนุชก็ยังไปร่วมงานกับทางช่องวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพิศวาสในรับบทของคุณอุบล บทก็แรงเช่นกันและแปลกแตกต่างมากๆนะคะ เรียกว่านุ่นวรนุชออกจากช่องเจ็ดสีแล้วพิสูจน์ฝีไม้ลายมือด้วยบทลำยอง ได้เป็นอย่างดีผ่านค่ะเล็กซี่ให้ผ่านมาอีกหนึ่งคนชมพู่อารยาค่ะสาวคนนี้หลังจากที่หมดสัญญากับทางช่องเจ็ดก็มาร่วมงานกับทางช่องสามเช่นกันละครเรื่องแรกๆของชมพู่อาจจะยังไม่ดังเท่าที่ควรนะคะกับร่วมงานกับทางช่องสามแต่ละครเรื่องหนึ่งเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือ ดอกส้มสีทองที่ชมพู่อารยาฝากฝีไม้ลายมือในบทของเลยา เจ้าของวลีเด็ดค่ะ ฟ้ารักพ่อ เชื่อเฉือนคารม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือหลังจากออกจากช่องเจ็ดสีไปก็รับบทหลากหลายและแตกต่าง แรงหลังจากนั้นค่ะชมพู่อารยาก็กลายเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่มีฝีไม้ลายมือที่หลายๆคนเห็นแล้วบอกว่านี่แหละเธอคือ นางเอกตัวท็อปที่โชว์ฝีไม้ลายมือได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าละครเรื่องหลังๆหลังจากละครเรื่องดอกส้มสีทองแล้วอาจจะดังไม่เท่ากับละครเรื่องเก่าๆของเธอแต่ชื่อของชมพู่อารยาก็สามารถการันตีได้ว่าฝีไม้ลายมือการแสดงไม่เป็นสองรองใครรวมไปถึงค่ะเรื่องของแฟชั่นชมพู่ก็ยังคงเป็น masterpiece เป็นตัวท็อปของวงการบันเทิงในการแต่งตัวในการนำเทรนด์แฟชั่นนั่นเองค่ะอ่ะมาคนต่อไปดีกว่าค่ะคนนี้นะเคยแจ้งเกิดจาก ภาพยนตร์ แบ๊วแบ๊วจำได้ไหมคะภาพยนตร์เรื่องอะไรสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนั่นเองค่ะหลังจากนั้นช่องเจ็ดสีก็เรียกน้องใบเฟิร์นเนี่ยนะมาร่วมงานแล้วก็มีการเซ็นสัญญาละครที่ร่วมงานกับช่องเจ็ดแต่ละเรื่องของใบเฟิร์นเนี่ยก็จะเป็นละครแนวกุ๊กกิ๊กน่ารักสดใสสมวัยอ่ะนะแต่หลังจากนั้นค่ะใบเฟิร์นก็หมดสัญญากับทางช่องเจ็ดละครเรื่องที่พิสูจน์ฝีไม้ลายมือหลังจากออกจากช่องเจ็ดแล้วเนี่ยนะนั่นคือละครเรื่องหลงไฟ ใครได้ดูกันบ้างดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างฝีไม้ลายมือของน้องใบเฟิร์นนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ ตัวเล็กแต่เผ็ดร้อนนะนอกจากหลงไฟแล้วอีกหนึ่งเรื่องค่ะก็เป็นการพิสูจน์ฝีไม้ลายมือของน้องใบเฟิร์นได้เป็นอย่างดีและทำให้น้องใบเฟิร์นได้รับรางวัลการันตีเรื่องของการแสดงนะนั่นก็คือละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวนั่นเองเรตติ้งถล่มทลายทำให้ต้นสังกัดเนี่ยนะเขาบอกเลยค่ะว่าคนนี้แหละคือนักแสดงที่มากฝีมือจริงๆรับบทแต่ละบทนี่ไม่ธรรมดาจริงๆส่วนใหญ่น้องใบเฟิร์นเล่นก็แรงแรงแล้วก็แรง ตอนนี้ละครของน้องใบเฟิร์นอีกหลายเรื่องเลยนะที่รอเจาะคิวจะ on air เอาเป็นว่าน้องใบเฟิร์นก็เป็นนางเอกอีกหนึ่งคนที่มากฝีมืออย่างมาก มาอีกหนึ่งคนดีกว่าค่ะตัวอย่างปังๆที่เราเห็นไปแล้วว่าออกจากต้นสังกัดเนี่ยแล้วปังมากๆเลยนะแต่ละเคสเนี่ยก็ต้องลุ้นกันว่าความร้ายความแรงจะเข็นขึ้นหรือไม่มาดูเจ้าแม่ดราม่าของเราเล่นละครเรื่องไหนต้องบีบน้ำตาเล่นละครเรื่องไหนนะแฟนคลับหรือว่าคนดูละครเนี่ยต้องร้องไห้ตามเธอไปด้วยนั่นคือนางเอกคนเก่งของเรายุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มนั่นเองค่ะสาวคนนี้ก็เล่นได้ทุกบทบาทเหมือนกันโดยเฉพาะฉากดราม่าซีนดราม่ายุ้ยก็ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระการออกมาเป็นนักแสดงอิสระก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายอย่างมากสำหรับยุ้ยบทบาทที่ยุ้ยได้รับเนี่ยเรียกว่า แรง แรงพลิกบทบาทชนิดที่เรียกว่าจำยุ้ยเจียนันท์มโนแจ่มในบทบาทของนางเอกเจ้าน้ำตาไม่ได้เลย กับละครนะคะซีรีส์ Club Friday The Series ตอนโลกใบที่สองฉากก็จะต้องมีแบบ ซีนนัวเนียซีนกอดจูบกับหนุ่มๆนะเรียกว่ายุ้ยก็เล่นได้ดีโดยเฉพาะฉากเลิฟซีนนั่นเองแรงแค่นั้นไม่พอค่ะละครเรื่องต่อไปก็กำลังถ่ายทำอยู่ตะวันตกดินอันนี้ก็เผ็ดร้อนไม่ยอมใครเหมือนกันนะคะกับละครอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็เรียกว่า ฟังแค่ชื่อเรื่องแล้วเนี่ยก็รู้เลยว่าบทบาทต้องแรงอย่างแน่นอนกับละครเรื่อง ร่าน สองพันยี่สิบเอ็ด ขออนุญาตพูดชื่อเรื่องนี้นะเพราะว่าเขาเนี่ยบอกว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ร้อนแรงของยุ้ยจิรนันท์เลยนะคะเรียกว่าเป็นการการันตีจากบทบาทธรรมดาธรรมดากลายมาเป็นสาวร้อนแรงอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่รอเจาะคิวเหมือนกันนั่นก็คือเล่ลุนตยาเรื่องนี้นะก็จะเป็นละครพีเรียดแนวผีสางนะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฝีไม้ลายมือการโชว์ฝีมือของยุ้ยเจนันท์ไม่ธรรมดาส่วนยุ้ยเนี่ย จะร้ายขนาดไหนส่วนยุ้ยเนี่ยจะพลิกบทบาทให้ตัวเองเนี่ยโอ้โหเป็นเจ้าแม่แห่งซีนอารมณ์หรือว่าเจ้าแม่แห่งบทบาทแบบตบตีอย่างเงี้ยจะทำได้หรือไม่รอพิสูจน์ฝีไม้ลายมือของยุ้ยเจนันกันค่ะเอามาอีกหนึ่งคนดีกว่าค่ะสาวคนนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันเธออยู่กับช่องเจ็ดสีมาพักใหญ่นะบทบาทของเธอเนี่ยก็จะเป็นสาวเรียบร้อยน่ารักกุ๊กกิ๊กสดใสสมวัย หลังจากนั้นเธอตัดสินใจว่าขอเป็นนักแสดงอิสระเพราะหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดสีเธอก็ต้องพิสูจน์ฝีไม้ลายมือกับบทบาทละครเรื่องใหม่นะบทบาทเรื่องนี้เนี่ย ตัวแม่แต่ละคนเขาเคยฝากฝีไม้ลายมือไว้แล้วกับละครเรื่องเมียหลวง ล่าสุดค่ะทางพี่ชอตเนี่ยก็มีการปัดฝุ่นบทประพันธ์ละครเรื่องนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งและเฟ้นหาตัวดารานักแสดงนะบทมาลงตัวที่น้องพิมพ์พิมประภารับบท เป็นเมียน้อยค่ะรับบทออนอินนะคะซึ่งออนอินเนี่ยคุณอ้ำพัชราภาอ้ำพัชราภาเคยฝากฝีไม้ลายมือไว้ในละครเรื่องเมียหลวงแล้วเรียกว่าเรตติ้งถล่มทลายน้องพิมพ์พิมประภาค่ะมารับบทออนอินไม่รู้เหมือนกันว่าน้องพิมพ์เนี่ยจะพลิก character จากสาวเรียบร้อยน่ารักกุ๊กกิ๊กมาร้อนแรงปากต่อปาก ตาต่อตาฟันต่อฟันสู้เมียหลวงได้หรือไม่ต้องรอพิสูจน์กันเลยนะคะเพราะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือของน้องพิมพ์พิมประภาหลังจากที่ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระค่ะรอชมภายในปีนี้อย่างแน่นอนอีกหนึ่งสาวแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่พูดไม่ได้เธอคนนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายๆคนจับตามองเรื่องฝีไม้ลายมือการแสดงของเธอนั่นคือน้องปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลค่ะหลังจากที่ออกจากทางช่องเจ็ดสีนะคะน้องก็ เซ็นสัญญากับทาง พี พี ที วี ละครตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าละครเนี่ยจะ on air ตอนไหนแต่ที่แน่ๆค่ะละครที่น้องเนี่ยมีโอกาสไปร่วมงานกับทางช่องวันนั่นก็คือละครเรื่องเล่ลวงเนี่ยจะ on air ต้นเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นการพิสูจน์ฝีมือของปุ๊กลุก ร้ายขนาดไหนร้อนแรงขนาดไหนมีคำตอบในละครเรื่องเล่ลวงเพราะในละครเรื่องนี้เนี่ยน้องปุ๊กลุกจะต้องไปประกบกับน้องเชียร์ที่คำพรค่ะจะฟาดกันตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะฟาดกันขนาดไหนนะคะในละครเรื่องเล่ห์ลวงมีคำตอบอย่างแน่นอนแต่เห็นอย่างชัดเจนค่ะว่าปุ๊กลุกหรือว่าน้องเชียร์ที่คำพรเนี่ยเป็นนักแสดงอิสระแล้วบทบาทก็จะต้องโตขึ้นแล้วบทบาทก็จะต้องร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะนอกจากนั้นยังมีดารานักแสดงอีกหลากหลายคนเลยที่ผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระแล้วบทบาทก็จะต้องแรงขึ้นแรงขึ้นและก็แรงขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นจุ๋ยวรัตยาค่ะออกจากทางช่องเจ็ดสีไปบทของจุ๋ยก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นหรือแม้แต่น้องกรีนอัษฎาพรค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสาวนะคะที่ออกจากทางช่องเจ็ดสีเป็นนักแสดงอิสระแล้วบทบาทของเธอก็เชื่อดเฉือนมากขึ้นล่าสุดได้ดูกันหรือเปล่าคะแก้วลืมคอนตอนนี้โอ้โหน้องกรีนก็ เชื่อดเฉือนอารมณ์ได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงค่ะอีกหนึ่งสาวนะคะก็พิสูจน์ฝีไม้ลายมือน้องใหม่ดาวิกาค่ะสาวคนนี้ก็พิสูจน์ฝีไม้ลายมือว่าเธอเนี่ยเล่นจริงเล่นเก่งเล่นละครเก่งมากเดี๋ยวรอดูละกันวันทองนะคะจะ on air เร็วๆนี้เช่นกันก็อีกหนึ่งบทบาทที่ใหม่ดาวิกาจะต้องเล่นแรงขึ้นมีฉากซีนตบตีกันด้วยนะจะแรงขนาดไหนเป็นการพิสูจน์ฝีมือใหม่ดาวิกาอีกหนึ่งเรื่องกับวันทองและอีกหนึ่งคนค่ะที่หลายๆคนรอจับตามองนั่นคือน้องโบเมรดาที่ออกจากทางช่องเจ็ดสีไปแล้วก็ผันตัวเองนะไปเป็นนักแสดงของทางสังกัดช่องสามเรียบร้อยแล้วรอชมค่ะแต่ละครเรื่องนี้คือเป็นแนวกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะมนรักหนอมนรักอะไรนะมนรักหนองผักบุ้งกระแยงอะไรนะ มนรักหนองผักกระแยงค่ะละครเรื่องนี้เนี่ยดิฉันก็รอชมอยู่ว่าต้องน่ารักอย่างแน่นอนอ่ะปิดท้ายอีกหนึ่งคนละกันก่อนที่จะลากันไปนะนั่นก็คือน้องแซมมี่ค่ะแซมมี่ล่าสุดเนี่ยนะเธอมีผลงานละครเรื่องใหม่ล่าสุดอันนี้ต้องบอกเลยกระซิบบอกนะว่าบทบาทโตขึ้นแรงมากๆนั่นคือละครเรื่องสายรุ้งที่คุณแอนทองประสมเคยเล่นไว้ละครเนี่ยเราจำติดตาเลย ตบไป นี่คือเป็นการพิสูจน์ค่ะว่าดาราแต่ละคนที่เป็นนักแสดงอิสระเนี่ยบางคนก็ต้องรับบทแรงขึ้นบางคนก็ต้องพิสูจน์ฝีไม้ลายมือว่าตัวเองเนี่ยสามารถเล่นละครที่ โตขึ้นไปอีก step หนึ่งได้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่พวกเธอเนี่ยนะจะโชว์ฝีไม้ลายมือได้เป็นอย่างดีเอาเป็นว่ารักใครชอบใครเชียร์ใครก็ดูละครของนางเอกคนนั้นๆด้วยนะคะ อีกหนึ่ง item ค่ะคุณผู้ชมคะที่หลายๆคนเนี่ยนะถามเล็กซี่มาเยอะมากๆเลยวิธีการดูแลตัวเองในช่วงโควิด สิบเก้า ที่เราจะห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ทำอย่างไร วันนี้มีคำตอบค่ะ ขอแนะนำเสนอเลยหนึ่ง item ออร์กานิคุนะ hand spray ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสเปรย์ที่เราแนะนำเพราะว่าไปไหนมาไหนเนี่ยเราใกล้กับโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมาก ใกล้กับเชื้อไวรัสเป็นอย่างมาก ก่อนที่คุณจะทำอะไรหยิบสเปรย์แอลกอฮอล์ขึ้นมาก่อนนะแล้วก็ดูแลตัวเอง หลังจากนั้นค่ะก็ไปหยิบจับอะไรได้ แล้วก็ฉีดกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่วนผสมส่วนประกอบของเราค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นแอลกอฮอล์แบบ food grade เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถหยิบจับอาหารได้อ่าบอกแบบนี้มาดูส่วนผสมส่วนประกอบของเขาแบบละเอียดกันอีกรอบนึงค่ะ นั่นก็มีว่านหางจระเข้ทำให้มือเราเนี่ยนะ นุ่มและชุ่มชื่นขึ้น รวมไปถึงค่ะแพนทีนอลหรือวิตามิน บี ห้า ที่ทำให้ผิวพรรณเนี่ยนะ เราชุ่มชื่นผิวไม่แห้งตึงเวลาใช้รวมไปถึงค่ะ ปราศจากน้ำหอม คุณไม่ต้องกลัวเรื่องของสารเคมีตกค้างนะคะ ใช้ได้ปลอดภัยทั้งเด็กและผู้สูงอายุนั่นเอง หลายเลยคนอยากรู้เรื่องของโปรโมชั่นแล้วสามารถสอบถามไปได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 จำเบอร์นี้ให้แม่น โทรสอบถามเรื่องของโปรโมชั่นได้เลย รวมไปถึงค่ะสั่งซื้อออนไลน์ได้เช่นกันนะคะ เข้าไปที่ Shopee นะคะ หรือ Lazada search คำว่าออร์กานิคุที่อยู่ที่หน้าจอตรงนี้เลยค่ะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้เลยนะ และพวกเราจะห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ